เยี่ยม
ชิงเฉียน เยี่ยมมาก
ฝีมือพี่ฉันน่ะ เปิดได้อย่างน้อย 10 ขวดแน่
ไม่ได้ มุมเข้าโค้งกว้างเกินไปแล้ว
พูดอะไรของนายเนี่ย
ดูท่าทางคนที่ขับขึ้นถนนภูเขานี้จะไม่ใช่เธอ
เมื่อกี้พี่สุดยอดไปเลย โค้งต่อเนื่องขนาดนั้นน่ะ ชนขวดแค่ 8 ขวดเอง แถมเปิดฝาได้ตั้ง 7 ขวด
ไม่เร็วเลยนะ ชิงเฉียน ดีกว่าตอนซ้อมอีก มากกว่าตั้ง2ขวด
ไม่เคยผ่านการฝึกมืออาชีพทำได้ขนาดนี้ ถือว่าเก่งมากแล้วนะ
ต้องให้นายพูดด้วยเหรอ
หลบหลบอย่าขวางทาง
ขวดที่ 7 แล้ว เท่ากับพี่ฉันเลย ถ้าเปิดได้อีกขวดพี่ฉันแพ้เลยนะ
ไม่หรอก โค้งแรกเขาเข้าเร็วไป ขวดต่อไปคงเปิดไม่ออก
มือสมัครเล่นชัดๆ ไม่รู้อะไรก็เงียบไปเถอะ
เยี่ยม เสมอกันแล้ว
หมอนั่นพูดถูกอีกแล้ว
ขายหน้าชะมัดใส่หัวไป
ถึงตาฉันแล้ว
พี่แชมป์อย่าประมาทนะ
นักแข่งมืออาชีพอะไร ฝีมือแค่นี้เหรอ ไม่ต้องห่วงชิงเฉียน ชนะพวกมันได้สบาย
พี่แชมป์สู้ๆนะ จัดเต็มเลย 5 ขวดแล้ว บอกแล้วว่าพี่แชมป์เอาอยู่ พี่แชมป์สู้ๆนะ
คนนี้ดูน่าสนใจนะ
10แล้ว พี่แชมป์สุดยอดจริงๆเลยพี่ อะไรกันพยักหน้าแบบนั้นหมายความว่าไง พี่แชมป์ของพวกเราเนี่ยเปิดได้เยอะที่สุดนะเว้ยเด็กล้างรถอย่างนายยังจะมาทำเก่งอีกแน่จริงก็ขึ้นไปสิฉันว่าคงเปิดไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ดูท่าคงไม่ใช่เขา
10 ขวดนะ ว่าไงล่ะ ยังมีใครอีกไหม
พี่แชมป์พี่สุดยอดเลยนะแม้แต่นักแข่งมืออาชีพคนที่ทำได้10ขวดก็แทบไม่มีเลยนะที่สำคัญก็คือพี่ชนขวดแค่6ขวดเองสมแล้วที่เป็นแชมป์การแข่งขันเฟยหยุนของเรา
โจไห่ สั่งสอนพวกมันหน่อย
ดูไว้ให้ดีๆ ฉันจะทำให้ดูครั้งเดียว นี่ ไอ้น้อง ดูให้ดีๆนะ
ว่าสุดยอด 13 ขวด
เป็นไปได้ไง
มากกว่าแชมป์ตั้ง3ขวด
แถมชนขวดแค่4ขวดเองนะ นี่เหรอความแตกต่างระหว่างมืออาชีพกับเรา
ถ้ารอบหน้าพวกนายแพ้อีก งั้นการแข่งขันรอบนี้พวกนายก็แพ้หมด
ยังไม่มีใครใช่เลย ดูท่าฉันต้องลงมือเองซะแล้ว ถึงจะทำให้คนคนนั้นเผยตัวออกมา
ดูไว้ ฉันจะสั่งสอนพวกเขาให้ดู
ฉันลงเอง
พี่เหิง
พี่เหิงจัดการพวกมันไม่ต้องถึงมือพี่หรอก
ตั้งใจดูดีๆล่ะ อยากชนะรอบนี้ ไม่ง่ายหรอกนะ
เขาเป็นใครกันแน่
พ่อจะเป็นใครก็ช่างเหอะถ้าเก่งจริงคงขึ้นมาแข่งตั้งนานแล้ว
ได้เห็นพี่เหิงลงแข่งด้วยตัวเองเนี่ยถือว่าเป็นเกียรติของพวกแกเลยนะ
นั่นสิ วันนี้จะให้พวกนายดูว่านักแข่งมืออาชีพของจริงเป็นยังไง
ไม่สิ คนนี้หน้าคุ้นนุนนะ
10ขวดแล้ว
15 ขวด
16 17 18 ขวด
23 ขวดแล้ว นี่เหรอความแตกต่างระหว่างเรากับนักแข่งมืออาชีพ
พี่เหิง
พี่เหิง พี่เหิง พี่เหิง พี่เหิง
พี่แม่งโคตรเทพเลยอ่ะ 23 ขวดเลยนะเว้ย แถมชนไปแค่ 2 ขวดเอง ผลงานขนาดนี้ไม่ใช่แค่เมืองจิงไห่หรอก ในระดับทั่วประเทศก็ติดอันดับต้นๆแน่
พี่เหิง ฉันนึกออกแล้ว เขาคือลีเหิง คนที่ได้อันดับที่ 28 จากการแข่งระดับประเทศ
อะไรนะ ที่ 28 ของประเทศ ไม่สิ แบบนี้เราจะแข่งยังไง
ถึงตาพวกนายแล้ว
วิเจอ บอกพ่อมาตรงๆเถอะ ลูกเปิดได้กี่ขวดแน่
3 หรือ 4 ขวดมั้ง
แค่ 3 หรือ 4 ขวด เราต้องเปิดให้ได้ 28 ขวดขึ้นไป มันจะเป็นไปได้ยังไง
เราจะไปชนะได้ยังไงล่ะ
อาโจ อานายไปเถอะ
คลิกลิงก์ข้างล่างดูทุกตอนได้เลย